สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Channel ของเรา Wisdom Gold และนี่ก็อยู่ในช่วงดูทองกับช่างนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของทองเหมือนเดิมนะครับแต่ทองในวันนี้ที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือทองไมครอนนั่นเองครับ ทองไมครอนคือทองอะไรขายคืนได้ไหมทำไมราคาถึงถูกจังวันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังอย่างละเอียดเลยครับ ทองไมครอนคือเครื่องประดับที่ไม่ได้ทำมาจากทองแท้เพียงแต่ถูกนำไปผ่านกระบวนการชุบทองคำแท้เคลือบบนผิวของตัวเรือนเครื่องประดับเท่านั้นด้วยการชุบด้วยไฟฟ้าเครื่องประดับที่ทำจากทองไมครอนมีอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนกำไลและต่างหูดูเผินๆหรือมองผ่านๆเหมือนทองจริงมากๆแต่ถ้าเราใส่ทองไมครอนไปสักระยะหนึ่งทั้งสีของทองจะหมองลงเรื่อยๆซึ่งทองไมครอนจะทนมากทนน้อยก็ขึ้นอยู่กับความหนาของการชุบ และนี่แหละครับที่มีหน่วยที่เรียกว่าไมครอนยิ่งค่าไมครอนสูงจะทำให้อายุการใช้งานและความทนทานของไมครอนสูงตามด้วยเช่นเช่นเดียวกับทองไมครอนที่มีค่าไมครอนต่ำก็จะทำให้อายุการใช้งานและความทนทานต่ำไปด้วยเช่นกันครับ อย่างที่บอกไว้ในต้นคลิปนะครับว่าไมครอนคือหน่วยวัดความหนาของทองคำที่ชุบลงบนผิวของเครื่องประดับ ซึ่งหนึ่งไมครอนจะมีความหนาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ทองไมครอนจะมีความหนาตั้งแต่ หนึ่ง ไมครอน สาม ไมครอน และก็ ห้า ไมครอนครับ แต่ในปัจจุบันเครื่องประดับที่เป็นทองไมครอน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ไมครอน เพราะว่าราคาไม่แพง แต่ถ้ามีความหนาอยู่ที่ ห้า ไมครอน ถึงแม้จะทนทานกว่า แต่ก็ราคาสูงเช่นเดียวกัน จึงไม่เป็นที่นิยมครับ ความทนทานและระยะเวลาของการใช้งานของเครื่องประดับของทองไมครอนนั้น นอกจากจะขึ้นอยู่กับความหนาของทองไมครอนแล้ว ยังขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาและสภาพความเป็นกรดด่างในเหงื่อของผู้สวมใส่ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าทองไมครอนจะมีคำว่าทองนำหน้า แต่จริงๆแล้วทองไมครอนไม่ใช่ทองนะครับ ภาษาบ้านๆที่เราเรียกติดปากกันนะครับ คือทองชุบ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ ทาง Wisdom Gold และห้างทองกาญจนาภิเษกของเราไม่มีทองไมครอนจำหน่ายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องของเรา Wisdom Gold ไลน์ ดี at Wisdom Gold เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสาระและโปรโมชั่นดีๆของเรา ส่วน อี พี นี้แค่นี้ก่อนนะครับ อี พี หน้าจะมีสาระดีๆอะไรก็ขอให้เพื่อนรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ